ครับวันนี้จะเป็นคลิปที่เกี่ยวกับเรื่องของ วาระจิตสุดท้ายว่ามีจริงไหมที่ว่า ถ้าเราคิดไม่ดีในช่วงวาระจิตสุดท้ายเนี่ยเรา อาจจะต้องไปเกิดในภพภูมิชั้นต่ำในอบายภูมิเช่นไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานไปเกิดเป็นเปรตเป็นสัมภเวสี เป็นไปเกิดในนรก แบบนี้เป็นต้นนั้น ตัวนี้เนี่ยก็ขอเรียนว่าเรื่องนี้มีความเป็นจริงนะครับ แต่คราวนี้การที่ผมจะมาทำคลิปเนี้ยผมคิดว่าท่านไปหาความรู้พื้นฐานเนี่ยจากที่ไหนก็หาง่ายว่า ก่อนตายเนี่ย เห็นภาพเป็น ทุ่งหญ้าเป็นป่าเป็นอะไรแบบนี้เนี่ย เราจะเกิดเป็นอะไรเช่นเกิดเป็นสัตว์แบบนี้สัตว์เดรัจฉานคือก็ไปหาได้ง่ายๆนะในเน็ตมีเยอะแต่สำหรับคลิปของผมผมจะ พูดในอีกมุมหนึ่งนะว่า ถ้าพวกเราเสพ ข้อมูลแบบนี้มากเกินไป อาจทำให้พวกเราเครียดได้ และเราก็เกิดความฝังใจกลัวว่า ก่อนตายเรากลัวว่าเราจะคิดถึงแต่เห็นภาพของ สิ่งที่ไม่ดีนะครับเห็นภาพผีบ้างเห็นภาพคนตายอย่างเงี้ยนะครับ เห็นภาพของสัตว์ที่เราเคยเบียดเบียนเห็นภาพ ในป่าใหญ่อะไรพวกนี้นะครับคือคนถ้าเกิดรู้มากก็เครียดมากผมไม่ค่อยอยากพูดเรื่องพวกนี้แต่อยากจะบอกวิธีการก็คือว่า ให้ ท่านเนี่ย ในระหว่างที่มียังสามารถสวดมนต์ได้สามารถปฏิบัติได้เนี่ยให้ท่านตั้งจิตอธิษฐาน ออกมาเป็นเสียงนะครับว่า บุญใดก็ดีที่ข้าพเจ้าได้เคย ทำสั่งสมไว้ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันด้วยอามิสบูชาและปฏิบัติบูชาข้าพเจ้า ขอให้บุญนั้นเนี่ยจงแสดงผล ในขณะจิตสุดท้าย ก่อนที่ข้าพเจ้าจะสิ้นลม ตายจากโลกนี้ไป จงแสดงผลเข้ามาแสดงผลให้ข้าพเจ้าขึ้นสู่สุคติภูมิ สั้นๆง่ายๆแค่นี้เองเพราะฉะนั้นเวลาที่เราวางโปรแกรม ไว้แบบนี้ บุญเวลาเราจะตาย บุญ ด้วยแรงอธิษฐานนะ จะเข้ามารวมกัน แล้วเข้ามาแทรกในช่วงนั้น ทำให้พยุงดวงจิตที่มันจะตกหล่น ไปเห็นภาพที่ไม่ดี นะฮะภาพการเบียดเบียนภาพการฆ่าการทรมานภาพอุบัติเหตุอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะ ถูกช้อนด้วยบุญตัวนี้แทรกเข้ามาและทำให้เราเนี่ยเห็นแต่สิ่งดีๆแต่กระนั้นก็ตามเราก็ต้องสร้างเหตุแห่งบุญไว้ ให้มากด้วยการปฏิบัติให้มากภาวนาให้มาก นะเรื่องไม่ใช่เรื่องเล่นนะครับเรื่องพวกนี้ นี่ก็อยากให้ น้องคำถามนี้น้องปิงปิงถามมา บอกว่ามันเป็นจริงแต่หนูอย่าเอาใจใส่มากเกินไปรู้แค่พอรู้นะครับแล้วก็อีกมุมหนึ่งที่พี่หนิงอยากจะอธิบายให้น้องปิงปิงและทุกท่านฟังคือ เวลาที่เราจะตายจริงๆเนี่ย คือเราไม่รู้หรอกว่า ขนาดจิตสุดท้ายมันตอนไหน แต่ว่า ฝากบอกญาติด้วยนะตรงนี้มุมนี้บอกญาติว่าญาติอย่าไป คร่ำครวญร้องไห้ให้ ยิ่งทำให้ดวงจิตของผู้ตายไปไม่ดี คิดมากเครียด เขาอาจจะสื่อสารกับเราไม่ได้แล้วตอนนั้นแต่เขาเครียด ดังนั้นคุณควรจะพูดถึงแต่เรื่องดีๆพูดถึงบุญเก่า บารมีเก่าที่สร้างไว้นะ ชวนเขาคุยทั้งที่เขาไม่รู้เรื่องนั่นแหละบอกว่า นึกถึงนะตัวเองนึกถึงวันที่เราไปสร้างพระที่วัดนั้นวัดนี้กันจำได้ไหมเราไปไหว้พระกราบพระด้วยกันพระสมเด็จองค์ปฐมงดงามมากพระพุทธชินราชงดงามจริงๆนะครับเรามีความสุขแล้วเราก็ถ่ายรูปด้วยกันพูดอย่างนี้แหละให้เขาฟัง เนี่ยมันจะทำให้เราเห็นภาพพระก่อนตายคราวนี้อีกมุมหนึ่งที่อยากจะบอกเสริมก็คือว่า มัน ให้เราเนี่ยไม่ได้ตายทันทีแต่ว่า เช่นอีก3นาทีเราจะตาย เนี่ยตรงเนี้ยก็ถือว่าให้เราพูดให้เรารับรู้แต่เรื่องดีๆยังพอรับรู้ได้ตอนนั้น ตรงนี้เนี่ยมันบางทีเนี่ยมันไม่ใช่ว่าต้องเป๊ะขนาด ดวงจิตสุดท้ายเป๊ะขนาดนั้นทีเดียวเอาเป็นว่าสำหรับคนที่จะเสียชีวิตให้ญาติพยายามที่จะกล่อมด้วยเรื่องดีๆก่อนเสียชีวิต ไม่จำเป็นต้องเป๊ะขนาดนั้นนะครับสัก3นาที2นาที5นาทีหรือคือช่วงนั้นพูดแต่เรื่องดีๆให้ผู้ที่เขาจะจากไปรู้สึกดีขึ้นมาครับ